สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า
ดีเจภูมิเจอดราม่าจับสัตว์น้ำในทะเลอีกรอบจนต้องโพสต์คลิปชี้แจง ตาลกัญญาแจงเหตุผลยกกองละครด่วนเพราะเสี่ยงติดโควิดหลังคุณป้าพบเชื้อ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะเข้าสู่รายการ
ฮะ
Pop News Daily เช้านี้นะคะอยู่กับเราทั้งสองคน เอมแล้วก็อู๋นั่นเองค่ะ
ครับผมมาดูกันที่คนแรกของเรานะฮะตกปลาทำพิษอีกแล้ว
เป็นเหตุอีกแล้ว
<laughs> อีกแล้วมีคำว่าอีกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณหลาย
ค่ะ
ๆ ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีข่าวว่าดีเจภูมินะฮะภูมิใจตั้งสง่าของเราเนี่ยนะครับเขาไปตกปลาในเขตอนุรักษ์ ซึ่งมันผิดกฎหมายที่ชุมพรนั่นเองนะครับ ก็มี
ก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ศาลก็ตัดสินนะฮะมีโทษจำคุกมีโทษปรับกันไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่าให้รอลงอาญาใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมาแต่คราวนี้เนี่ยพี่ภูมิเขาไม่ได้ไปตกปลาที่เขตห้ามตกละแต่ว่ามันเป็นปลาที่หน้าตาประหลาดคือบางคนก็มองว่าโอเคเป็นปลาสวยงามที่ไม่ได้พบเห็นกันง่าย
แต่ถ้าถามเอ็มเอ็มไม่เคยเห็นนะคือไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
ๆไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับซึ่งชาวเน็ตบางส่วนเขาบอกว่าอ่ะหน้าตามันไม่คุ้นเลยมันอาจจะเป็นปลาหายากหรือเปล่ามันอาจจะเป็นปลาที่ใกล้สูญพันธุ์หรือเปล่านะฮะตรงนี้ก็มีเสียงแตกออกมาบางส่วนก็บอกน่ากินอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือเขาตกขึ้นมาปุ๊บปลิดชีพของมันแล้วก็กินแบบสดๆก็คือกินแบบซาซิมินั่นเอง
ค่ะ
นะฮะงานนี้เนี่ยดีเจภูมิเขาก็เห็นดราม่านี้เขาก็เลยรีบชี้แจงนะฮะโดยการอัดคลิปบอกว่าดราม่าปลาพิงกี้เพิ่งขึ้นฝั่งยังไม่ทันไรก็มีดราม่าซะแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับเขาบอกว่าปลาพิงกี้ปลาสีทองปลาตาหวานปลาพวกนี้เนี่ยเป็นปลาที่ชาวบ้านไม่ค่อยรู้จักหรือว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเขาเป็นปลาน้ำลึกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาชาวบ้านเขาตกเนี่ยเขาใช้อวนตกแบบ
ไม่ถึง
น้ำตื้นอะไรแบบนี้
อวนลงไม่ถึงต้องใช้มือตกเท่านั้นนั่นเอง
เพราะฉะนั้นก็เลยหน้าตาไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
คือดีเจภูมิเขาก็ยืนยันนะว่าปลาพวกนี้เนี่ยมันมีจำนวนเยอะแต่ว่ามันอยู่ลึกเท่านั้นเองแล้วก็จะมีสีสันสวยงามนะฮะเขาบอกว่าเขาเห็นเขาก็ชอบนะครับแต่ในวงเล็บเขาบอกว่าคิดต่างได้ส่วนตัวผมกับเพื่อนๆเนี่ยจะเน้นโปรโมทการเปิดใจแล้วก็กินปลาให้หลากหลายชนิดเพื่อไม่ให้ชนิดใดชนิดหนึ่งเนี่ยมันโดนกดดันมากเกินไปคือเหมือนแบบถ้าเราไปแห่กินปลาเก๋าวันหนึ่งมันอาจจะสูญพันธุ์ก็ได้เขาว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม แล้วถ้าเราแห่กินกระเป๋าอะคะคุณหนู
กระเป๋าเนี่ยกินไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะมาไม้นี้นะ
ค่ะ
เขาก็ยืนยันนะฮะว่าเขาก็รณรงค์นะว่าอยากจะให้คนไทยเนี่ยเปิดใจกินปลาให้มันหลากหลายเนี่ยอ่ะอันนี้ก็เป็นไปตามคลิปนะก็นานาจิตตังเรื่องนี้คือส่วนตัวผมเองก็เป็นคนที่ติดตามดูคลิปของเขาใน YouTube อยู่เหมือนกัน
เขาทำช่อง Channel ถูกไหมล่ะ เขาก็ต้องอัปเดตแหละว่าแบบว่ามีปลาอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่คนหัวครัว
แต่เอ็มว่าหลังจากที่พี่ภูมิเขาเคย มีเรื่องราวมีคดีเขาน่าจะต้องศึกษาแล้วแหละว่าปลาชนิดไหนที่สามารถตกได้
หรือพื้นที่ไหนสามารถออกเรือไปตกได้นะฮะคือตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าเป็นพื้นที่ที่ตกได้แหละแค่ว่าปลาที่ตกได้มันไม่คุ้นตาเราเท่านั้นเอง
ใช่ ถูกต้องนะคะไปที่ข่าวต่อไปดีกว่านี่ก็หวาดเสียวเหมือนกันสำหรับนักแสดงสาวคนนี้เลยคุณตาลกัญญาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยถึงต้องยกคิวสัมภาษณ์ยกคิวละคร
ฮะ ยกกอง
ยกกองเพราะว่าคุณป้าที่เธอเพิ่งไปเจอมาติดโควิด -19 นั่นเองค่ะ
คือ มีกองถ่ายถ่ายกันอยู่มีโทรศัพท์กริ้งเข้ามาโดยคุณแม่บอกว่า
ขนลุกนะ
คุณป้าที่เธอเพิ่งไปเจอติดโควิด -19
ใช่โดยตอนแรกค่ะเมื่อวานนี้เวลาบ่ายสองนะคะเธอเนี่ยมีคิวเลยจะตั้งโต๊ะให้สัมภาษณ์พี่ๆสื่อมวลชนที่ร้านอาหารย่านแถวบ้านเอ็มเลยเลียบด่วนนะคะแต่ก็ต้องขอยกเลิกการให้สัมภาษณ์ค่ะซึ่งขณะที่เธอได้เดินทางไปถึงกองละครคุณแม่โทรมาบอกเลยว่าเนี่ยคุณป้าติดไวรัสโควิด
ฮะ ครับ
-19 และเธอเองก็ยอมรับนะว่าเพิ่งเจอคุณป้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันสักพักด้วย
ครับ
แล้วพอหลังจากทราบว่าคุณป้าติดโควิดเธอจึงต้องรีบไปตรวจโควิดนะคะโดยเห็นว่าตรวจกันทั้งบ้านเลยนะคะทำให้กองละครทีมงานละครยกเลิกถ่ายทำทันทีนะคะ
ก็คือเนี่ย
และ
ช่างไฟช่างกล้องก็ยกไฟยกกล้องกลับบ้านเหมือนกัน
กลับบ้านหมดเลยนะคะและทำให้ต้องยกเลิกการถ่ายทำไปทั้งสัปดาห์ค่ะแต่ตอนนี้ก็โล่งอกมาหนึ่งเปราะค่ะคุณหนูเพราะว่าผลตรวจนะคะเป็นลบนะคะโดยตาลได้อัดคลิปชี้แจงว่าเธอและครอบครัวไม่ได้ติดเชื้อพร้อมขอโทษทุกคนในกองถ่ายที่ทำให้ต้องยกกองนะคะส่วนเรื่องการกักตัวค่ะโรงพยาบาลบอกในเคสของเธอเนี่ยไม่ต้องกักตัวให้ครบ14วันเพราะไม่ใช่ผู้ติดเชื้อและคุณป้าก็มีแค่ซากของเชื้อโควิดที่ไม่สามารถไปติดผู้อื่นได้ค่ะ
ใช่ ฮะ โอ้
ผลได้ออกมาแล้วนะคะ คือตาลไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากป้าของตาลเนี่ยได้ไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล แล้วก็ผลออกมาเนี่ยคือมีซากของเชื้อโควิด ซึ่งเป็นเชื้อที่ตายไปแล้วนะคะ ไม่ active แล้วไม่สามารถนำไปติดผู้อื่นได้ ครอบครัวของตาลก็ได้ไปตรวจเหมือนกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวของตาล ก็ทุกคนนะคะไม่ได้ติดเชื้อโควิดแต่อย่างใดเลยค่ะ ตาลต้องขอโทษ กองละครด้วยนะคะ ตาลได้ไปสอบถามทางโรงพยาบาลแล้วนะคะ ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าในเคสของตาลเนี่ยไม่ต้องกักตัวให้ครบ 14 วันนะคะ เพราะว่าคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการติดโควิดเลย แล้วตาลก็ไม่ได้เป็นโควิดด้วยนะคะ ตาลต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ
เท่าที่ฟังแบบนี้นะคุณอูเหมือนมันจะเคส by เคสจริงๆ
ครับ
คืออย่างคุณแต้วไม่ได้จะพาดพิงนะแต่คุณแต้วเนี่ยเจอคุณมะตูม
ฮะ ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันละคุณมะตูมที่ติดเชื้อ
<laughs> เออ ฮะ
คุณแต้วต้องกักตัวให้ครบ
อืม
แต่เห็นว่าคุณป้า อาจจะเป็นแค่ซากเชื้อหรือเปล่าอันนี้ที่เขาชี้แจงมาไงเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามแล้วกันค่ะ
ฮะ โอ้แต่ช่วงนี้มันมีสายพันธุ์ใหม่แอฟริกาใต้อันนี้น่ากลัวจริงๆนะที่เขาบอกว่าวัคซีนก็ยังเอาไม่อยู่ใช่ไหมฮะอ่ะมาดูกันที่สาวคนนี้นะครับโยชินั่นเองนะฮะคือก่อนหน้านี้เธอเปิดธุรกิจเรียกว่าสวนกระแสโควิด
โอ้น่ากลัว ใช่ค่ะ
-19 เลยสำหรับ
สวยจังอ่ะ
สวยสินี่มิสทิฟฟานี่ใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
น้องโยชินั่นเองนะฮะก็บอกว่าตอนนี้รายได้ลดลงร้านเงียบเหงาก็คือหน้าร้านตอนนี้ไม่ค่อยมีคนแวะมากินแต่ว่าตอนนี้ก็มีการปรับตัวไปตามสถานการณ์นะฮะก็เปิดให้สั่งออนไลน์
ค่ะ
Delivery กันไปนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าจะสวนกระแสอีกเหมือนกันบอกว่าจะเปิดสาขาในเมืองนะครับให้มันหลากมากขึ้น
ช่วงนี้เลยเหรอ
ช่วงนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสในวิกฤตก็แล้วกันนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ส่วนวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมามีนักข่าวไปถามว่าแล้วคุณจ๊อบทัชพลให้อะไรเธอเนื่องจากว่าเขาก็ดูมี something หรือเปล่านะฮะ
ซึ่งคุณจ๊อบนี่ก็เป็นนักแสดงคือหน้าตาดีเลยนะแล้วก็แฟนคลับก็เชียร์อยู่เพราะว่าเขามี moment เยอะอาจจะไม่ได้เป็นรูปคู่แต่เวลา story อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบโยชิถ่ายจ๊อบจ๊อบถ่ายโยช
เป็นยังไงเป็นยังไงเธอบอกว่าได้ดอกไม้มาหนึ่งดอกเป็นดอกกุหลาบสีขาวด้วยนะฮะส่วนความสัมพันธ์ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
ิ อ่า ค่ะ
ก็ตามสถานการณ์เลยค่ะ ช่วงนี้ก็เงียบๆค่ะ แต่ก็ยังมีลูกค้ามาเพราะว่าเราปรับกลยุทธ์ในเรื่องของเน้นด้านออนไลน์มากขึ้นค่ะ ส่ง Delivery มากขึ้น คนก็สั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอมารอบสองแล้วคนค่อนข้างที่จะกลัว เราก็กลัวเหมือนกันต่างคนต่างกลัวกันก็เลยยังไม่มีคนเข้ามาในร้านที่เราก็มาแบบมาคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนสั่งร้านเราอีก แล้วก็เน้นในเรื่องของทางออนไลน์เขาเรียกว่าอะไรอะคะไม่เข้าเนื้อเราอะค่ะทำให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้เพราะว่าโยคิดว่าทุกคนอะโดนเหมือนกันหมดไม่ใช่แค่ตัวโยคนเดียวอะค่ะ ก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
เข้าใจโยชินะถ้าสมมติเปิดในเมืองมากขึ้นค่าส่งมันก็ถูกลงและหลายคนอาจจะสั่งมากขึ้นยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับคุณโยชิแล้วก็ทุกคนด้วยค่ะ
ใช่ ครับผมส่วนวันนี้ครบถ้วนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันกับ Pop News Daily นะครับวันนี้เอ็มอูไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ